านที่ที่วัดที่อยู่ปัจจุบันนะครับผม
ครับ
เป็นเป็น
อ๋อครับผม ครับ
ครับเรียกว่า
ครับอาจารย์ครับ วันนี้เราเรารู้จัก
เรียกว่าย้ายข้ามถนนมาเลย
ครับ ญาติโยมรู้จักท่านอาจารย์พระมหาทองสมุทรธรรมธรรมธรรมธโรเป็นที่เป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับผม
ท่านอาจารย์ครับวันนี้เรามาคุยกันครับ
ครับ
คือท่านอาจารย์เป็นพระที่เจอเหตุการณ์โดยตรงนะครับ
ครับผม
เพราะท่านอาจารย์จะมีข้อมูลเรื่องต่างๆ เรื่อง วันนี้ต้องกลุ่มมิจฉาชีพบุกวัดไทยทั่วอเมริกาครับ
ใช่ครับผมครับใช่ครับอาจารย์ครับน่าน่ากลัวครับ
ตามหลักทางพุทธศาสนาเนี่ย กล่าวไว้ว่าอย่างไรครับ ท่านอาจารย์ลองลองพูดที่ว่า เหตุการณ์ที่เจอกลุ่มที่บุกมิจฉาชีพบุกวัดไทยท่านอาจารย์ลองเล่าเหตุการณ์ให้ให้โยมฟังเนี่ยผมกับญาติโยมที่ตามในการ
ครับผมครับขอบพระคุณครับอาจารย์ขอบพระคุณครับผม
วัดดลใจครับ ครับครับครับนิมนต์ครับนิมนต์ครับ
และญาติโยมอย่างอย่างที่ญาติโยมได้รู้ว่าเนาะตอนนี้แขกขาวจริงๆแขกมันก็ก็ก็คนดีก็มีคนชั่วก็มีเนาะเราก็ไม่ได้ปักปำว่าแขกเหมือนกันเนาะ
ครับ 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 ครับ
แขกก็แขกขาวก็กำลังโจรกรรมวัดวัดพุทธนะไม่ว่าจะเป็นวัดเขมรวัดลาววัดเวียดนาม
ครับ ครับ
นะครับก็ก็ก็หลายที่นะอาจารย์เนาะที่เวอร์จิเนียก็มีที่นิวยอร์กก็มี
ครับ โอ
ที่เท็กซัสก็มีหลายที่หลายจุดมากอาจารย์
้ครับ ครับ แสดงว่าไปทุกวัดหรือว่าทุกวัดเลยใช่ไหมทุกน่าจะทุกวัดนะผมว่านะครับน่าจะทุกวัด
อย่างที่เรารับทราบกัน ครับผมเวอร์จิเนียก็มีอาจารย์เวอร์จิเนียวัดอาจารย์ผมก็มีจริงๆก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์
ครับ ที่วัดเนี่ยคือวัดวัดสันติธรรมารามวัดสันติอะไรครับผม
ได้เอ่ยได้เอ่ยชื่อนะอาจารย์เนาะ
ครับ
เพราะว่าบางวัดก็ไม่อยากให้เอ่ยชื่อนะครับเนาะ
ครับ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 
เออเราก็บอกเฉพาะรัฐก็แล้วกัน
ครับมกรัฐครับผมครับ
เออ อย่างอย่างที่เราเห็นดุเดือดที่สุดก็คือที่เท็กซัสอาจารย์
เท็กซัสครับผม
วัดนั้น วัดนั้นผมเคยอยู่ด้วยวัดวัดนั้นนะครับวัดเป็นวัดประมาณสิบกว่าปีอาจารย์
ครับผม บอกชื่อไหมครับ
เออ
บอกชื่อได้ไหมครับผม บอกชื่อได้ไหม
แต่ว่าวัดนี้เขาอนุญาตให้บอกชื่อได้เพราะว่ามันเป็นข่าวดังมากวัดบุตรอาจารย์
อ๋อครับครับชื่อวัดอะไรครับผมวัด
วัดบุตรธรรมวนารามที่ฟอร์ตเวิร์ธนะครับอาจารย์
อ๋อวัดบุตรธรรมะธรรมนารามครับที่ฟอร์ตเวิร์ธใช่ครับ
ครับ แล้วผมก็อยู่ที่วัดบุตรนี่หกปีอาจารย์หรือว่า
ครับ
เกือบจะบุกเหมือนกั้นอาจารย์
โอ ครับ
ไปไม่กี่วันนะเขาสร้างวัดไม่กี่วันแล้วก็ไปอะไรประมาณนี้เออแล้วก็อยู่ที่นั่นมาแล้วเหตุการณ์ก็คือว่าอาจารย์
ครับ ครับ
ไอ้พวกแขกเนี่ยเขาฉลาดนะอาจารย์เขานิมนต์พระ
ครับยังไงครับยังไงครับเขามีวิธีการแขกกลุ่มพวกนี้เขามีวิธีการท่านเขามีช่องทางวิธีการยังไงถึงเข้าไปบุกวัดได้ครับผมท่านอาจารย์ลองเล่าวิธีการนะให้พวกนี้
ไปผิดนิมนต์นะ ผมได้ยินข่าวอาจารย์ผมได้ยินข่าวแว่วๆมาว่า
ครับ
เขาอุตส่าห์นิมนต์พระแขกพวกนี้เขาอุตส่าห์นิมนต์พระชุดหนึ่งออกไปข้างนอกอาจารย์
ครับ โอ
แล้วมันก็ให้ชุดอีกชุดหนึ่งมาตลบวัดมาตลบหลังวัด
้ โอ้
โอ้ไม่ธรรมดาอาจารย์มันใช้แผนนิมนต์พระไปข้างนอกด้วยว่างั้น
โอ้
แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าไม่มีไม่มีพระนะอาจารย์ไม่ใช่ว่าไม่ไม่มีโยมนะ
ก็ ครับ ครับ
มีสามเณรองค์หนึ่งอยู่ที่นั่นนะนะสามเณรโขงองค์หนึ่งแล้วก็มีญาติโยมท่านหนึ่ง
ครับ
รวมแล้วเป็นสองท่านก็ก็กำลังนั่งคุยกันอยู่หน้าวัดอาจารย์
อ๋อ ครับ ครับ
คุยกันไม่นานมันก็ขับรถกันเข้ามานะประมาณแปดคนอาจารย์
อืม ครับ
เออมันก็ลงมาก่อนสาม
ครับ
เออมันก็บอกว่ามันอยากจะถวายสังฆทานมันก็
โอ้
พยายามพูดโน้มน้าวให้เณรเข้าไปข้างในศาลาอาจารย์
อ๋อ มันเป็นชักจูงชักชก
ตรงนี้มันคล้ายๆมันมันเป็นการปล้นเล็กๆด้วยนะอาจารย์มันคล้ายๆกับเดินเบียดเบียดเข้าไป
ครับ ครับ
พยายามที่จะประกบสามเณรองค์นี้ให้เข้าไปศาลาอาจารย์
โอ้ ครับ
มันก็ไปกันสามนะครับและอีกอีกห้าคนมันก็ทยอยออกมาจากรถแล้วก็มันก็อ้อมๆไปหลังกุฏิอาจารย์
ไปสาม คน โอ
พอมันหล้อกพอหลอกเณรเข้าไปในศาลาได้มันก็อ้อมไปกุฏิแล้วก็ไปงัดไอ้โยมที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่สามารถที่จะต้านทาน
ครับ ครับ
แขกกลุ่มนี้ได้อาจารย์ทั้งทั้งที่
เออ
ทั้งทั้งที่รู้ว่าเป็นโจรนะอาจารย์ต้านทานก็ไม่อยู่อาจารย์
ครับ ครับผม เขาไม่แจ้งตำรวจครับ ไม่แจ้งตำรวจหรือ หรือไงครับ?
โยมท่านนี้จึงคงจะประมาทอาจารย์ไม่ได้โทรหาตำรวจนะ
โอ้ตกใจนะ งง คงจะงงครับ
ครับผมอาจจะภาษาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ
ครับ
อาจจะภาษาไม่ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะดีก็ได้แล้วเสร็จแล้วไม่รู้จะทำไงลนลานนะนะเห็นเขาเดินเข้าไปในกุฏิทั้งทั้งกุฏินะอาจารย์
ครับ อืม ครับผม โอ้
โยมเขาก็เลยไม่กล้าที่จะตามเข้าไปเพราะว่ามันอันตรายนะอาจารย์เนาะ
ครับผมใช่ใช่ครับ
โยมท่านนี้ก็เลยเลือกที่จะเข้าไปโทรศัพท์ในรถตัวเองว่างั้นอาจารย์
ครับผม
ทีนี้ก็โทรหาเพื่อนหาฝูงโทรหาคนนู้นคนนี้ก็ไม่มีใครรับสายเอ่อในขณะที่สามเณรอีกรูปหนึ่งก็กำลังไฟกับโยมเอ่อกับกับมิจฉาชีพอีกสามท่านอาจารย์
อืม อ๋อ กำลังคุยกัน ครับ คุยกันนึกว่าต่อยกัน
กำลังคุยกันเพื่อจะถวายสังฆทานให้ได้เณรบอกว่าฉันไม่อยากไม่ถวายสังฆทานวันนี้ฉันไม่อยากจะถวายอะไรเงี้ยวันหลังค่อยถวายเณรเขาก็รู้ไงครับว่าเป็นเป็นเป็นมิจฉาชีพอาจารย์
โอ้ อืม อ๋อ รู้ รู้ทั้งรู้
นี่ทั้งรู้ทั้งรู้นะญาติโยมนะ
ครับ
รู้ทั้งรู้ว่าเป็นมิจฉาชีพแต่ไม่สามารถที่จะต้านทานไว้ได้เพราะว่าเรากำลังน้อยมากในที่สุดก็เลยงัดเข้าไปอาจารย์งัดเสร็จมันก็รีบกันออกมาเลยนะ
ครับ อ๋อ ครับ
ขึ้นรถกันออกไปต่อหน้าต่อตาเลยอาจารย์
โอ้ อืม แล้วก็สามเณรไม่มี สามเณรไม่มีท่าทีจะมีกล้องถ่ายภาพ หรืออะไรไม่มีเลยครับ หรือยังไง?
เออมันมีกล้องกล้องวงจรปิดนะครับอาจารย์มีมี
ครับ
เอออย่างที่เป็นข่าวอาจารย์มีกล้องกล้องวงจรปิดเห็นหมดเลย
อา ครับผมเป็นข่าว ครับ
น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบตุลานะอาจารย์วันที่ยี่สิบเหตุการณ์นะนะพอหลังจากนั้นก็เหตุการณ์ก็ไปซ้ำเดิมอีกที่วัดใกล้ๆกันอาจารย์
อ๋อ ครับ
ว่าวัดลาวเอ่อวัดลาวเทพวัดลาวเทพนิมิตอาจารย์นะ
ครับผม
ที่อยู่ใกล้ๆวัดพุทธอาจารย์น่าจะวิ่งรถไปประมาณไม่เกิน
อืม โอ้
สามสิบนาทีนะ
ครับ แสดงว่ามันคงกะว่าตระเวนทั้ง ทั้งแนวเลยนะ เอาแถบนั้นทั้งหมดเลยนะ
ครับ ใช่ครับอาจารย์
<chuckles> ครับ
เอ่อเกิดจากเกิดวัดบุตรนี่วันที่ยี่สิบตุลา
ครับผม
แล้วก็ไปเกิด ที่วัดลาวเทพนิมิตนี่วันที่ยี่สิบสี่ห่างกันแค่สี่วันอาจารย์
โอ
เออมันได้ใจมันย่ามใจมากนะ
้
เอ่อที่วัดลาวนี่ผมก็ไปกิจนิมนต์กันบ่อยๆอยู่นะครับ
ครับ ครับผม
รู้จักพระดีรู้จักอาจารย์กรมมนาท่านเป็นเจ้าวาดตอนนี้ท่านมรณภาพแล้ว
ครับ
ก็คงจะเป็นพระชุดใหม่นะครับ เออนั่นแหละมันเขาอาศัยช่วงที่พระออกไป
อืม
ออกไปเอ่อสถาน
บิดา ครับกิจนิมนต์
ออก
ครับ
ออกไปเอ่อ ออกไปรับหลวงพ่อเอ่อจากสถานสนามบินอาจารย์ ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวพอให้หลังมันก็เข้าไปเลยก็
อ๋อ ไปรับพระ
อันนี้โอ้โหดูไม่จืดอาจารย์มันมันค้นทุกอย่าง
ครับผม
แล้วมันก็เอามันก็มันก็ ค้นกระจุยกระจายหมดเลยอาจารย์อย่างที่เราเห็นเป็นภาพเนาะ
ไม่มีพระอยู่เลย ออก พระออกไปรับ
เขาออกไปรับหลวงพ่อครับออกไปรับหลวงพ่อสนามบินนะนะ
พระท่านไปหมดเลยเหรอครับ ไปหมดเลย ครับ
มันเข้าไปอย่างที่เรารู้เนาะ
ครับ
ส่วนมากคนคนลาวเขาก็จะมี เอ่อสังฆทงสังฆทานอะไรต่างๆมีตู้บริจาคเพียบอาจารย์เนาะ
ครับครับใช่ ครับ
เออนั่นแหละมันก็ เลือกกระจุยกระจายหมดเลย
โอ้มันก็หลายคน
ของเต็มแล้วก็มันก็เอา
ครับ
เอาเอาตู้เซฟไปด้วยนะอาจารย์นะ
โอ้ต้องแบกต้องหามไปตู้เซฟอะ
วัดบุตรนี่ก็ได้ไปประมาณ
ใช่ไหม ต้องหามไปใช่ไหม?
ก็ได้ไปประมาณสามหมื่น
ครับ
เจ็ดอาจารย์สามหมื่นเจ็ด
อ๋อในตู้เซฟ
วัดบุตรนะครับ เอ่อส่วนวัดเอ่อ วัดเอ่อลาวเทพนิมิตนี่ไม่แน่ใจอาจารย์เพราะว่ามันอยู่ใน
ครับ
อยู่ในตู้เซฟนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งด้วยความที่เราไม่เก่งภาษาด้วยจริงๆเขาก็ข่าวหมดนะ <chuckles>
อ๋อใช่
เราเราก็ไม่เก่งภาษามันก็เลยเก็บข้อมูลให้ละเอียดไม่ได้เนาะ
ครับ